สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมผ่านช่องคุยสาระ HR Channel ล่าสุดเรามาอัปเดตเกาะติดโครงการคนละครึ่ง plus ของรัฐบาลกันครับ กระทรวงการคลังเตรียมเสนอเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในช่วงสัปดาห์ที่สองของเดือนตุลาคม หลังจากรัฐบาลได้แถลงนโยบายต่อรัฐสภาเรียบร้อยแล้ว โดยตั้งเป้าให้ประชาชนสามารถลงทะเบียนและเริ่มใช้สิทธิ์ได้ภายในปลายเดือนตุลาคมนี้ สำหรับรายละเอียดสิทธิประโยชน์ในเฟสแรกมีดังนี้ กลุ่มผู้เสียภาษีจะได้รับวงเงิน สองพันสี่ร้อย บาท กลุ่มประชาชนทั่วไปจะได้รับวงเงิน สองพัน บาท ส่วนผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับเงินช่วยเหลือเพิ่มจากเดิมเดือนละ สามร้อย บาท เป็น สองพัน บาท โครงการนี้จะเปิดให้ลงทะเบียนใหม่สำหรับผู้ที่ยังไม่เคยเข้าร่วมเฟสก่อนหน้าและกำหนดระยะเวลาใช้สิทธิ์ สอง เดือน นายอนุทินชาญวีรกุล นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ย้ำชัดว่ารัฐบาลจะเร่งขับเคลื่อนนโยบายสำคัญ โดยเฉพาะโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ คนละครึ่ง plus ให้ทันภายในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งจะสิ้นสุดวันที่ สามสิบ กันยายนปีนี้ ด้านนายภราดร ปริศนานันทกุล รัฐมนตรี ประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่ามีงบประมาณเหลืออยู่กว่า หกหมื่น ล้านบาท โดยจะนำมาใช้ในโครงการนี้แบ่งเป็นวงเงินสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐราว สองหมื่นสองพัน ล้านบาท ครอบคลุมผู้มีสิทธิ์กว่า สิบสาม ล้านคนและอีกส่วนหนึ่ง จะจัดสรรให้กับกลุ่มประชาชนทั่วไปรวมแล้วคาดว่าจะมีสิทธิ์ทั้งหมดประมาณ ยี่สิบ ล้านสิทธิ์ สรุปง่ายๆคนละครึ่ง plus เฟสแรกจะเริ่มในเดือนตุลาคมนี้ ผู้เสียภาษีได้ สองพันสี่ร้อย บาท ประชาชนทั่วไปได้ สองพัน บาท ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้เพิ่มเป็น สองพัน บาท อย่าลืมต้องลงทะเบียนใหม่ หากคุณยังไม่เคยเข้าร่วมโครงการมาก่อน ถือว่าเป็นความคืบหน้าของประชาชนที่สนใจนะครับ อย่าลืมกดติดตามไว้เพื่อท่านจะได้รับชมสาระน่ารู้เรื่องคนละครึ่งสวัสดิการแห่งรัฐอย่างต่อเนื่องกันนะครับ กดติดตามไว้เลยครับที่สำคัญอย่าลืม ให้กำลังใจกันด้วยการกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีครับ